สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์มนะคะ โชคแล้วนะคะ นางดำน้อยนะคะ นางแดงน้อยของเรานะคลอดแล้วนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ วันที่หนึ่งกรกฎานี่ก็วันที่สองแล้วนะคะ นางไม่ยอมให้ลูกกินนมนะคะ ลูกนางก็ดูอ่อนๆแอนะคะ ไม่ยอมดูดกินนม แล้วก็ทำการป้อนนมนะคะ โดยให้กินนมจากขวดนะคะ แม่เขาเจ็บนมมากนะคะ ไม่ยอมให้ลูกกิน เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ นี่วันที่สองนะคะ วันที่สองแล้ว เราก็เลยเอามาเข้าคอกแบบนี้นะคะ เขาเรียกเข้าซองวัวนะคะ แต่เราทำซองใหญ่เกินไปนะคะ นี่เราก็เอามาเข้าอย่างนี้นะคะ เข้าแล้วก็บังคับให้ลูกเขากินนะคะ เพราะว่าเขาจะเจ็บนมมากนะคะ มัดขามัดคอนะคะ เนี่ยค่ะ มัดตรงขาไว้ไม่ให้มันนี่นะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ลูกเขาก็กินได้แล้วนะคะ ตอนนี้สบายแล้วนะคะ ลูกเป็นตัวผู้นะคะ วันที่สองแล้วยังไม่ได้กินนมนะคะ วันนี้เขาได้กินแล้วนะคะ ดูเต้านม แบบนมมัน ตึงมากนะคะ มันก็เลย
เค สี่สามสาม
มันก็เลยประมาณนี้แหละค่ะ ตึงมากๆนะคะ แล้วมันก็เจ็บนมจะไม่ให้ลูกกิน เราก็ต้องแก้สถานการณ์ โดยให้ทำแบบนี้ค่ะ คอกแคบๆเขาเรียกว่าซองวัวนะคะ เอาเข้ามาประมาณนี้นะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกทางอีสานเรียกหนอกนะคะ อันนี้เป็นหนอกมิ้มนะคะ หนอกผึ้งนะคะ อย่างแม่เขาอย่างนี้จะเรียกว่าหนอกมะพร้าวนะคะ เหมือนกะลามะพร้าวโคนลูกมะพร้าวค่ะ ฐานมะพร้าว นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นางก็หยุดไม่เก็บนมแล้วนะคะ ก็คงจะให้ลูกกินนมนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะปล่อยแล้วนะคะ ก็ให้ลูกเขากินให้อิ่มหนำสำราญก่อนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้กินนมมาสองวันนะคะ เราก็ทำการป้อนนมแค่ครั้งเดียวนะคะ ให้อิ่มครั้งเดียวค่ะ มันไม่ใช่นมแม่นะคะ เราอยากให้เขา กินนมแม่นะคะ นมผงที่เราซื้อมาชงให้วัวเลยค่ะ นมวัวเนาะให้นมแพะนะคะ เราจะซื้อยกยก ยกกระสอบมานะคะ สอบหนึ่งยี่สิบห้าโล เราก็มาชงให้วัวกินไปแล้วนะคะ วันนั้น เนี่ยค่ะ เขาก็ให้ลูกเขากินแล้ว หลังจากที่เขาให้ลูกเขากินทีนี้เราก็จะให้เขารู้จักกันนะคะ เขารู้จักลูกนะคะ มาเลียมาดมมาเรียกอะไรอยู่ แต่ไม่ยอมให้ลูกกินนมนะคะ เพราะว่านมมัน นมมันตึงมากนะคะ แข็งมาก ตอนนี้เนี่ยค่ะ ลูกเขากินได้แล้วนะคะ ลูกเป็นตัวผู้นะคะ ลูก เอส เค สี่สามสาม นะคะ จากวิไลฟาร์มนะคะ เนี่ยนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็ทำ คอกจำเป็นซองจำเป็นไว้คร่าวๆนะคะตามหลักมันก็กว้างเกินไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเนี่ยค่ะ ทำไว้นะคะ ฉุกเฉินบางทีมันจะมีลักษณะหรือว่าผสมเทียมเราก็ต้องมีซองนะคะ หรือว่ามันจะมีประมาณนี้แหละค่ะมันจะมีบางตัวนะคะที่เป็นเพราะว่าเป็นแม่ แม่สาวนะคะท้องแรกนะคะ แม้แม้แต่แม่เก่าก็เป็นนะคะบางครั้งมันจะเจ็บนมมากนะคะจะเหมือนไม่ให้ลูกกินอยู่สักพักอะค่ะแต่ลูกได้ดูดครั้งสองครั้งครั้งหนึ่งแล้วก็แล้วอะค่ะแบบว่าน้ำนมมันออกนะคะ นมตันอยู่ที่หัวนมเนี่ยค่ะ สบายแล้วนะคะลูกเขาก็เก่งแล้วนะคะ กินได้เลยอะค่ะกินเองได้หัวนมมันจะแข็งมากอะค่ะ เพราะว่าน้ำนมเขาเยอะนะคะ ทีนี้ลูกไม่ได้ดูดวันสองวันก็จะตึงขึ้นตึงขึ้นนะคะ ก็จะเจ็บมากนะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะการแก้ปัญหานะคะ แพะก็เหมือนกันนะคะสไตล์เดียวกันเลย แพะเราก็ต้องจับผูกขาผูกคอผูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะผูกตัวติดข้างฝาไว้นะคะแล้วเราก็จับลูกเขากินนะคะ แล้วก็เราก็ทำการบีบนมให้ออกปิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีอะไรเขาเรียกอะไรอะนมน้ำเหลืองมันจะข้นนะคะแล้วมันจะตันหัวนมไว้แม่เขาจะเจ็บมากบีบออกแล้วก็ให้จับลูกแพะกินสไตล์เดียวกันเลยนะคะวัวกับแพะการอยู่การกิน เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะวัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดใหญ่นะคะ แพะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กนะคะสัตว์สี่กระเพาะเหมือนกันนะคะ กินกินกินเข้าไปแล้วก็พักไว้แล้วก็เอามาขย้อนเคี้ยวเอื้องนะคะนี่นะคะ กินหญ้ากินอะไรเหมือนกันนะคะ แต่วัวเป็นสัตว์ที่โตสัตว์ใหญ่กว่านะคะ ค่อนข้างจะอันตรายกว่านะคะแพะสัตว์เล็กก็จะง่ายกว่านะคะการดูแลจัดการง่ายกว่านะคะ นี่นะคะโอเคแล้วนะคะ สักพักเราก็จะปล่อยเขาแล้วนะคะว่า เขาให้ลูกกินแล้วนะคะเพราะว่านมเขาก็จะเบาลงนะคะแบบไม่ตึงมาก นะคะลูกเขาก็จะแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันก็ จะกินนมเก่งไปเรื่อยๆนะคะดูสิคะวันนั้นเหี่ยวหมดเลยนะคะเนี่ยเหี่ยวแบบ เหี่ยวมากๆเลยนะคะตรงสะโพกตรงอะไรเงี้ย เนี่ยเริ่มมีแล้วค่ะเริ่มได้กินนมแล้วนะคะกินได้ทั้งสี่เต้าเลยนะคะเก่งมากๆเลยนะคะแข็งแรงมาก เป็นวัวตัวผู้นะคะลักษณะ ใช้ได้นะคะโครงสร้างใหญ่นะคะแข้งขาใหญ่นะคะ วัวบราห์มันแดงก็จะประมาณนี้นะคะเราผสมไว้ที่บราห์มันแดงนะคะ แม่ของเขาก็เป็นบราห์มันนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้รูปร่างใหญ่โครงสร้างใหญ่เราก็อาจจะเอาพ่อพันธุ์น้ำเชื้อเป็นบาซินมาใส่นะคะฮินดูบาซิน เนื้อหนังมันก็จะมากับแม่บ้างมากับลูกบ้างบางคนเขาจะเรียกว่าลูกกระทบนะคะ เป็นวัวลูกกระทบนะคะไปบามันบ้างไปบาซินบ้างนะคะ เพราะว่าบามันจริงๆเขาจะตัวเล็กๆตันๆแบบนี้แหละค่ะ อย่างนางจ่อยนั่นนะคะ นางจ่อยนั้นจะเป็น ฮินดูบาซินนะคะออกบาซินเยอะนะคะนางคอฟ้าอย่างเงี้ยแต่ลูกของเขาเห็นไหมคะ อันนั้นกำไรอันนี้มีตังนะคะลูกของนางจ่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พวกนี้จะเป็นบาร์มันหมดเลยนะคะเนี่ยบาร์มันมันจะเล็กๆตันๆนะคะ พอเอาบาร์มันมาใส่ด้วยกันผสมบาร์มันกับบาร์มันมันก็จะเล็กไปเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะคิดพลิกแพงนะคะ นี่นะคะ เราสบายแล้วนะคะตอนนี้นะคะเนี่ย ให้ลูกกินนมแล้วนะคะเราก็จะได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ปล่อยไปเลี้ยงนะคะ จะให้อยู่ที่คอกก่อนนะคะพวกฝูงนี้เราจะไปเลี้ยงนะคะเพราะว่าวัวของชีลองฟาร์มเราเลี้ยงนะคะเราปล่อยเลี้ยงนะคะ มันก็มีบางที่ดอนนะคะที่เขายังไม่ได้ทำนาไม่ทำอะไรเขาปล่อยเป็นที่ร้างไว้เราก็ไปเลี้ยงวัวนะคะ แต่แพะเราไว้ที่คอกที่ฟาร์มนี้นะคะ แพะเราล้อมรั้วแล้วนะคะ จะให้อยู่ที่นี่นะคะ สบายมากๆเลยดูนางนี้นะคะฉลาดมากมันจะมันจะ ถอดเชือกออกนะคะมันรู้จักนะคะที่เราผูกไว้มันจะเลียให้หลุดนะคะ นี่ค่ะให้ลูกกินแล้วนะคะ เราก็สบายแล้วนะคะ ลูกเขาก็กินเก่งด้วยค่ะ โดยปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้สักพักค่ะเดี๋ยวก็โอเคนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะถ้าใครมีเจอปัญหาสถานการณ์แบบนี้เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ ไม่จะว่าจะเป็นวัวหรือแพะนะคะ แพะก็ต้องผูกนะแพะยิ่งทำง่ายนะคะผูกขาผูกแข้งผูกตัวติดข้างฝาข้างหนึ่งแล้วก็บีบบีบนมออกนะคะบีบอันแรกนะคะบีบนมมันจะมีอะไรตันๆไว้นะคะบีบปีดออกนะคะแล้วก็ให้ลูกเขากินจับลูกเขากินพอลูกเขากินได้สักพักก็จะเริ่มแข็งแรงก็จะกินเองได้นะคะ ก็ลักษณะเหมือนกันค่ะสไตล์การทำเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเริ่มเบื่อแล้วอยากออกแล้วนะคะ แต่เราเอาไว้ก่อนนะคะลูกเขาก็กินเก่งนะคะเต็มแล้วนะคะ กระเพาะเต็มแล้วเนี่ยเมื่อกี้หลุบเลยนะคะโบเลยนะคะ สองวันนะคะเราให้กินนมครั้งเดียวนะคะเราชงให้กิน เราก็ไม่อยากให้เขากินนมเยอะนะคะให้นมที่ชงนะคะอยากให้เขาเน้นมาพยายามกินนมแม่นะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็ ลุกไม่ค่อยได้นะคะลูกเขา โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยแม่เขาแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระสักหน่อยนะคะ ลูกเขาก็กินนมอยู่อย่างเงี้ยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะเป็นตัวผู้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชื่ออะไรดีเนาะเดี๋ยวคิดก่อนนะคะ กินข้าวลูกกินข้าวจะได้อิ่มๆเดี๋ยวจะปล่อยแม่แล้ว ซองจำเป็นของเรานะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะซองจำเป็นของเราแต่มันห่างไปนะคะ ระดับความกว้างประมาณนี้มันกว้างเกินไปนะคะวัวเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่เราทำคร่าวๆพอ พอได้ ให้วัวฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็เป็น ก็หมูเก่าคอกหมูเก่าหมูหมูอะไรที่เราเวลาหมูท้องคลอดอะค่ะ เราก็ดัดแปลงมาทำ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ การเลี้ยงวัว บราห์มันบราห์มันค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะนี่นะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีลองฟาร์มได้ทำคลิป ใหม่ๆคลิปดีๆต่อๆไปมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ